ค้างค่าไฟกี่เดือนถึงถูกยกมิเตอร์ อัปเดตจากข่าวดัง ชาวบ้านไม่จ่ายค่าไฟแค่1เดือน ทำไมถูกการไฟฟ้ายกมิเตอร์ นโยบายจ่ายค่าไฟของการไฟฟ้า อัปเดตเมื่อปี 2567 สามารถค้างชำระค่าไฟได้ไม่เกิน 21 วัน นับตั้งแต่วันที่จดหน่วยไฟฟ้า โดยมีเวลาในการชำระค่าไฟตามใบที่แจ้งภายใน 10 วัน และขยายระยะเวลาในการชำระที่จุดบริการ 3 วันก่อนที่จะงดจ่ายไฟ หลังจากได้รับหนังสือแจ้งเตือนอีก 5 วันจะเข้าสู่กระบวนการงดจ่ายไฟ วิธีการตัดไฟของการไฟฟ้าจะมี 2 วิธี คือ 1. ยกมิเตอร์ 2. ปลดสายไฟ แต่มีข้อยกเว้นในกรณีพิเศษคือ 1. บ้านที่มีค่าไฟต่ำกว่า 315 บาท หรือไม่เกิน 150 หน่วย 2. ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการรัฐ 3. มีผู้ป่วยติดเตียง สามารถยื่นใบรับรองแพทย์ให้กับการไฟฟ้าได้เลย ทั้ง 3 กรณีนี้สามารถยืดระยะเวลาในการชำระเงินได้ไม่เกิน 3 เดือน รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมเช็คบิลค่าไฟที่บ้านกันด้วยนะคะ ว่าสามารถจ่ายได้ถึงวันที่เท่าไหร่ เพราะการขอไฟกลับมามีขั้นตอนที่ยุ่งยากไม่ใช่น้อย ฝากกดติดตามและแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารเรื่องไฟ เลคิเซ่มั่นใจปลอดภัยทุกการใช้งาน โรงงานผลิตหลอดไฟอยู่คู่คนไทยมามากกว่า 55 ปี
พิเศษ เฉพาะคุณเท่านั้น สมัครสมาชิก My LeKise Rewards กับเราวันนี้ ได้ส่วนลดแถมรับสิทธิประโยชน์ก่อนใคร เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สแกนเลย